เรื่องของหนี้นอกระบบท่าน สมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติได้ได้กรุณาพูดมาว่ามันยังไม่จบ เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่ายังไม่จบครับเห็นด้วยครับว่ามีความลังเลในการที่ ผู้ที่ไปกู้เงินนอกระบบมาแล้วก็ยังไม่เข้ายังไม่อยากจะเข้ามาเคลียร์นะครับ เสาร์ที่ที่ผ่านมาผมก็ได้ไป เยี่ยมชมโรงพักทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ก็ทราบดีถึงปัญหานี้ ถึงได้มีการ กำชับไปว่า ไม่ใช่ว่าคอยนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วคอยให้เขามาแจ้งว่าเขาเป็นหนี้เท่าไหร่อะไรอย่างไร เป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงที่ต้องลงไปพื้นที่แล้วไปเรียกร้องให้เขาเข้ามาแจ้งนะครับโดยฝ่ายปกครองฝ่ายความมั่นคงก็จะดูแลว่าไม่ต้องถูกคุกคามโดยอำนาจมืดทั้งหลาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราตระหนักดีครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กัดกร่อนสังคมไทยมาหลายสิบปีแล้วนะครับผมเองผมทราบ นะครับถึงเรื่องดอกเบี้ย ที่มีอัตราที่ไม่เป็นธรรมเลยนะครับเรื่องนี้เราต้องเราเราเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับนะครับแล้วก็จะเห็นการที่รัฐบาลนี้นะที่เราเข้ามาเนี่ยเรามีการจัดการกับเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ ให้ฝ่ายปกครองหรือฝ่ายความมั่นคงอย่างเดียวทางกระทรวงการคลังเองโดยหน่วยงานที่อยู่ในการกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย นะครับ หน่วยงานเหล่านี้ก็ จะมีส่วนเข้าไปช่วย support ในแง่ของกระแสเงินสดด้วยที่จะช่วยรีไฟแนนซ์ต่างๆนะครับก็มีความคืบหน้าครับแต่อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ เรา aim high ครับ ผมรับฟังครับเราก็เห็นด้วยครับว่าปัญหายังไม่ได้ถูกแก้ไป อย่างบูรณาการแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเจ็ดเดือนที่ผ่านมาก็มีความคืบหน้าในแง่ของการบริหารจัดการเรื่องนี้ไปนะครับ ก็วันนี้รัฐ คณะรัฐบาลเราพร้อมนะครับทางท่านรัฐมนตรีเองก็มาอยู่ในที่นี้หลายท่านแล้วก็อีกหลายท่านก็จะมาตามมา สมทบเมื่อ ตามตารางที่บอกไว้ว่าเรื่องของท่านจะถูกในการไม่อภิปรายให้ให้มีการอภิปรายมาผมเชื่อครับทุกท่านให้เกียรติแล้วก็พร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะมาตอบคำถามครับขอขอบคุณอีกครั้งครับที่ให้โอกาสครับ